Hi Pork อร่อยจริงๆ อยากให้ลองครับ
ชอบทานค่ะ เพราะว่ามันมีหมูหลายแบบ กินคู่กับน้ำจิ้มก็อร่อย กินเปล่าๆก็อร่อย
มีวิธีการทำที่ไม่เหมือนร้านอื่นๆทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบหมูปิ้ง มีความ smoky ทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนพิเศษกว่าหมูปิ้งปกติทั่วไปก็เลยชอบมากเป็นพิเศษค่ะ ได้มาลองแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาทาน
ลองมาทานดูนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ
ห้า ดาวหรือ Five Star ธุรกิจในเครือ CPF ต่อยอดความเชี่ยวชาญด้านธุรกิจแฟรนไชส์สัญชาติไทย จากความสำเร็จมากกว่า สามสิบ ปี เปิดร้าน Hi Pork ภายใต้แนวคิด Hi Pork ทานได้บ่อย อร่อยทุกมื้อ โดยนำเนื้อหมู วัตถุดิบพรีเมียม มารังสรรค์เป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะปิ้ง ย่าง หรือทอด เสิร์ฟคู่กับข้าว พร้อมของทานเล่น ตอบโจทย์คนไทยที่นิยมทานหมู ได้สัมผัสความอร่อย ฟิน เติมเต็มทุกเมนูในราคาสุดคุ้ม คุณสุนทร จัตุสุกัน รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส ธุรกิจ ห้า ดาวและร้านอาหาร CPF กล่าวว่า Hi Pork มาจากความต้องการสร้างแบรนด์ให้ดูเป็นมิตร เหมือนคำทักทายที่อบอุ่น Hi เชิญชวนให้ทุกคนมาลิ้มลองอาหารของร้าน ซึ่งนอกจากรสชาติอร่อยในราคาที่คุ้มค่าแล้ว หัวใจสำคัญของ Hi Pork คือ P Premium คัดสรรวัตถุดิบชั้นดีคุณภาพพรีเมียม สด สะอาดปลอดภัยจาก CPF O Operation เคร่งครัดในทุกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ฟาร์มสู่จาน สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ R Reduce ใช้บรรจุภัณฑ์รักโลกเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และ K Keep Quality รักษาคุณภาพมาตรฐานส่งออก มั่นใจทุกเมนูหมู เรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญธุรกิจแฟรนไชส์ Five Star เป็นพี่เลี้ยงดูแล ช่วยเหลือ และแนะนำทุกขั้นตอนให้กับผู้ที่สนใจเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างใกล้ชิด เช่น การอบรมบริหารการจัดการร้าน การออกแบบร้าน เตรียมพร้อมสำหรับเปิดกิจการ กิจกรรมทางการตลาด รวมถึงการใช้สูตรอาหาร และซื้อวัตถุดิบต่างๆ การันตีด้วยความสำเร็จของผู้ดำเนินธุรกิจมากกว่า แปดสิบ สาขาภายใน หนึ่ง ปี และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งเป้าขยายเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ สาขาทั่วไทย
ทราบว่าธุรกิจนี้เป็นของ ซี พี เราก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจ แล้วก็อยากให้ผู้บริโภคหรือคนที่เรารู้จักอะค่ะได้รับประทานในของที่มีคุณภาพแบบนี้ ร้านพวกนี้มีเยอะมากค่ะตามสาขาต่างๆ แต่อะไรที่มีความแตกต่างของแต่ละร้านก็คือการบริการวัตถุดิบความสดใหม่อยู่ตลอดเวลาค่ะ
ช่วงแรกก็รู้สึกอายครับผม พอเริ่มขายไปมันเริ่มสนุกครับผม สนุกกับการขาย ชีวิตดีขึ้นเมื่อก่อนไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวนี้ก็ มีเกือบพร้อมทุกอย่างเลยครับผม
ขายของนะคะ ขายพวกสำอาง มันก็พอขายได้ แต่ด้วยความที่แบบเอออยากจะ โตไปมากกว่านี้ ลองเปลี่ยนทำอะไรที่มันน่าจะเปลี่ยนชีวิตได้ ก็คือได้มาทำของ ซี พี เนี่ยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สดสะอาดปลอดภัยแล้วก็ผลิตใหม่ทุกวันค่ะ คือเดือนเดียวค่ะ เราสามารถคืนทุนได้เลย อยากให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ ซี พี เอฟ นะคะ ลงทุนน้อย คืนทุนไว แฮปปี้มากเลยค่ะ
Hi Pork เน้นรูปแบบ Glass House พร้อมห้องแอร์สำหรับนั่งทานภายในร้าน ในพื้นที่ทำเลทอง เช่น ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ อย่างโลตัสบางกรวยไทรน้อย ปั๊มน้ำมันปตทไทรน้อย หรือโรงพยาบาลต่างๆ เช่น โรงพยาบาลเปาโลสะพานควาย เป็นต้น เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่ม พร้อมเมนูให้เลือกหลากหลาย เช่น สามชั้นทอดน้ำปลา หมูกรอบชาชู ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้ง ขาหมูเยอรมัน หรือเมนูข้าวต่างๆ สามารถสั่งผ่าน Star Delivery Grab หรือติดตามรายละเอียดและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Hi Pork Official และสำหรับผู้ที่กำลังมองหาธุรกิจเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ ด้วยเงินทุนเพียงหลักหมื่น ติดต่อได้ที่ ศูนย์สอง แปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือเว็บไซต์ Hi Pork